สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Uncle GAG ลุงกากเจ้าสำนัก วันนี้ลุงกลับมาอีกครั้งหนึ่งหลังจากมีคลิป No Rest for the Wicked แนะนำให้ลองเล่นใครที่เป็นสาย Souls-like นะฮะคลิปก่อนหน้านี้ของลุงไปดูได้เลย วันนี้ลุงกลับมาพร้อมกับการเก็บเคล็ดลับวิชาอีกหนึ่งวิชาไว้ควบคุมฝูงชน มีประโยชน์แน่นอน ลุงใช้บ่อยกว่าวิชาระฆังอีก มันเป็นวิชาที่เอาไว้สกัดจุดหมู่ครับ สนใจแล้วใช่ไหมล่ะ ถ้าสนใจแล้วไปครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน ลุงจะพาไปเก็บครับ มันจะอยู่ที่เมืองไคฟง จริงๆมันไคเฟิงนะแต่ด้วยความที่มันเบียวไง ลุงก็เป็นไคฟงซะเลย เดี๋ยวจะไปหาจันเจ้าด้วย ว่าแล้วมาดูเลยฮะ ในแผนที่เมืองนะครับ ด้านขวามือเลย เริ่มมาเลย เริ่มเข้าเมืองนี้มาขวามือตรงจุดที่ลุงชี้ๆอยู่ตรงนี้เลยนะครับ จุดที่ลุง mark ไว้นี้เป็นจุดที่เราจะไปเก็บกัน แต่มันไม่ได้นึกว่าจะเก็บก็เก็บได้เลยนะ ไอ้ quest เนี่ยมันแปลกอย่างหนึ่ง มันหาเวลาที่แน่นอนไม่ได้ที่ NPC จะโผล่มาครับ แต่พอลุงเจอเนี่ย มันก็ทำให้ลุงได้แคปหน้าจอมาให้พวกเราดูว่าลองดูณเวลาที่ลุงเจอก็แล้วกันว่ามันกี่โมง ตอนแรกมามันจะเป็นอาแปะครับ ถ้ามาเวลาอื่นจะเป็นอาแปะที่เขากวาดบ้านอย่างนี้ อันเนี้ยถือว่า quest ยังไม่ออกนะครับ มันต้องมาตรงเวลา เพราะนั้นเราสามารถลองไปปรับนาฬิกาในเกมตามที่เวลาที่ลุงปรับอยู่หน้าจอก็ได้ แต่ว่าจังหวะที่ลุงเจอเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นจังหวะฟลุกจริงๆครับ มันเป็นจังหวะที่กำลังไลฟ์อยู่ แล้วฟลุกไปเจอลุงเลยรีบจับเวลามา มันจะอยู่ในช่วงประมาณบ่าย 3 โมงถึง5 โมงเย็นนะครับ ลองไปปรับเวลาตามนี้ดูแล้วดูว่ามันมีเจ้า3ตัว NPC เนี่ยมายืนหน้าบ้านไหม ถ้ามันมายืนหน้าบ้านเนี่ยแสดงว่าใช่นะครับ quest มาเรียบร้อย เสร็จปุ๊บให้เราไปหลังบ้านครับ มันจะมีผู้ชายครับอยู่ตรงนี้ อยู่ในบ้านเขาจะเรียกเรานะฮะ เรียกเราเข้าไปเพื่อให้เราช่วยอะไรบางอย่าง โดยที่เนื้อหาของ quest เนี้ยให้เข้าใจง่ายมันเป็นอย่างนี้ครับ ชายหนุ่มที่อยู่ในบ้านจะขอความช่วยเหลือจากเรา โดยบอกว่าจะจ่ายเงินให้กับเราเป็นการตอบแทนถ้าช่วยเขา เราจึงถามไปว่าเจ้าไปทำอะไรเข้า เหตุใดสำนักน้ำพุสวรรค์ and the gang ถึงได้มาเต็มหน้าบ้านเช่นนี้ พวกบรรดาศิษย์สำนักน้ำพุสวรรค์ก็ได้ตะโกนมาว่า ออกมาสิเราแค่เอาเนื้ออบมาให้ชิม แค่อยากชวนมากงเหล้ามากินด้วยกันก็แค่นั้น ชายในบ้านก็บอกว่าพฤติกรรมพวกนั้นใจดีเกินไป แค่จะมาเลี้ยงข้าวเนี่ยนะ พอผ่านไปสักชั่วโมง คอข้าคงหลุดจากบ่าเป็นแน่แท้ ตกลงเจ้าจะช่วยข้าหรือไม่เนี่ย เราก็ตอบกลับไปว่าไม่ใช่ว่าข้าไม่อยากจะช่วย แต่จะให้เดี่ยวกับกลุ่มลูกศิษย์สำนักนั้นคนเดียวอ่ะก็เห็นทีจะไม่ไหว ชายหนุ่มจึงบอกว่างั้นเอาอย่างนี้ข้าจะบอกวิธีให้เจ้าสามารถสู้กับพวกนั้นทุกคนได้ พร้อมกันภายในกระบวนยุทธเดียว วิชานี้มีชื่อว่าสกัดจุดหมู่ เจ้าจงช่วยข้าหน่อย ว่าแล้วเราก็ยื่นมือเข้าไปให้ชายหนุ่มเขียนอักขระบนฝ่ามือ หลังจากนั้นชายหนุ่มก็จึงบอกว่าเจ้าจงไปตรึงพวกนั้นไว้แล้วค่อยเรียกข้ากันแล้วกัน ว่าแล้วเราก็ออกไปสกัดจุดหมู่พวกเดอะแก๊งน้ำพุสวรรค์แล้วก็เรียกชายหนุ่มในบ้านออกมา แต่ดันทรยศมาจี้จุดเราทั้งนั้น ไม่นานนักจุดที่สกัดไว้ก็ได้คลายออกเร็วกว่าที่คิดจนชายหนุ่มตกใจว่าเฮ้ยทำไมมันเร็วแท้เดอะแก๊งได้กล่าวว่านั่นคงเพราะความรู้สึกอยากขอบคุณท่านที่ได้ช่วยเหลือพวกเราไว้มันแรงกล้าพอที่จะคลายวิชาสกัดจุดหมู่อย่าได้ปฏิเสธคำเชิญพวกเราเลย ข้าจะเลี้ยงท่านด้วยอาหารเลิศรสเองชายหนุ่มบอกว่า ขาของข้าหักอยู่คงเดินไม่สะดวกเดอะแก๊งถามไปว่าแล้วไปหักตั้งแต่เมื่อไหร่ เขาตอบกลับไปว่าหักตอนนี้แหละจากนั้นจุดที่เราถูกสกัดไว้ของเราเองเนี่ยก็คลายตัวออกครับเราจึงสกัดจุดชายหนุ่มเอาไว้แล้วพวกเดอะแก๊งก็ลากชายหนุ่มไปหาภัตตาคารหาอะไรกินกันก็ไม่รู้ซึ่งลุงก็ไม่รู้ว่าภัตตาคารนั่นเนี่ยไปเพื่อกินหรือถูกไปทำเป็นอาหารในเกมก็ไม่ได้บอกไว้หรอก ก็ถือเป็นเนื้อเรื่องขำขันเบาๆตามสไตล์หนังกำลังภายในของจีนเรียกได้ว่าเบียวจอมยุทธกันทุกอนูขนเลยฮะสำหรับเกมนี้ หลังจากจบ quest เรียบร้อยเราก็ได้มาแล้วครับ skill ที่มีชื่อว่า Ghost Bind หรือว่าเป็นการสกัดจุดหมู่ครับ โดย skill นี้สามารถสกัดจุดได้มากสุด 6 คนเป็นระยะเวลา 5 วินาที พร้อมทั้งทำ damage ด้วยนะ และสามารถหยุดการฟื้นตัวของหลอดฉี่หรือว่าหลอดสีฟ้าของศัตรูได้อีกด้วยครับ วิชาสกัดจุดหมู่เป็นวิชาที่ใช้งานได้จริงแล้วใช้งานได้ดีด้วยนะครับ โดยเฉพาะเวลาเราไปลุยค่าย เรารู้อยู่แล้วเวลาเราไปตะลุยค่ายเนี่ยค่ายแดงอะนะ ศัตรูมันจะเต็มไปหมดเลยบางทีเนี่ยมันมารุมล้อมเราเยอะๆนะครับ เราสามารถใช้ท่านี้เป็น AOE ได้อีกท่าหนึ่งแล้วก็ไปเชื่อมต่อกับท่าอื่นๆอย่างเช่น กระโดดพุ่งตัวแล้วก็ใช้ฝ่ามือยูไลแบบลุงอย่างเงี้ยก็ใช้ได้เหมือนกันครับ ถือว่าเป็นการกำจัดเดอะแก๊งได้ดี แล้วก็เร็วด้วยแล้วถ้ารวมกับอาวุธที่เป็นโจมตีเป็นวงกว้าง มันก็จะช่วยให้มีประสิทธิภาพในการใช้งานมากขึ้นครับ ก็เอาเป็นว่าลุงเอาเคล็ดวิชานี้มาฝากอีกวิชาหนึ่ง บางคนอาจจะเก็บไปแล้ว แต่ว่าหลายๆคนที่เก็บไม่ได้อาจจะติดตรงที่ว่าไม่รู้ว่าเวลาเกิดของ NPC มันเกิดเมื่อไหร่ ลองดูตามเวลาที่ลุงบอกไปก็แล้วกันครับ ลุงก็ไม่ชัวร์นะเพราะเอิญมันฟุกเจอจริงๆนะครับ ก็จบไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้สำหรับใครก็ตามครับที่ดูมาจนถึงตรงนี้ลุงก็ขอขอบคุณครับ แล้วก็กำลังใจดีๆที่มีให้กันมานะครับ หลายๆคนที่เพิ่งมาเป็นแฟนช่องลุงก็มีการเข้ามาชมไลฟ์ลุงนะครับ แล้วก็สนุกไปด้วยกัน ก็ยินดีต้อนรับทุกคนครับ ก่อนจากกันถ้าดูแล้วชอบคลิปของลุงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคลิปไหนหรือว่ากระทั่งคลิปนี้ก็ตาม ก็ฝากกดปักตะไคร้นะครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ลุงสักเล็กน้อยเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ไว้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Uncle GAG ลุงกากเจ้าสำนักสำหรับวันนี้ลุงขอตัวลาไปก่อนครับผมต้องไปเก็บหลาย ๆ อย่างเลยฝึกวิชาเพิ่มด้วยนะฮะไปแล้วครับผม บ๊ายบาย